สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับช่องเป้งจิรายุจับบางนะครับเรื่องแมนยูดูกับเป้งนะครับวันนี้นะครับขออนุญาตอธิบายถึงสถานที่ก่อนว่าทำไมถึงเป็นวิวสวนแบบนี้นะครับจริงๆแล้วข้างหน้าผมเนี่ยคือสนามฟุตบอลไซส์ สิบเอ็ด คนนะครับที่ พี เอส ดับเบิลยู Academy นะครับมาเอาใจช่วยลูกชายนะครับในการแข่งลีกนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันแรกนะครับในการแข่งขันทีนี้พี่ผมไม่สามารถที่จะแบบเอาวิวของสนามฟุตบอลเนี่ยนะครับเป็น background ให้มันดูสวยกว่านี้ได้เพราะว่าหน้าผมจะดำปี๋เลยครับดำทั้งตัวเลยเพราะมันจะย้อนแสงนะครับก็เลยเลือกมุมที่ดีที่สุดแล้วก็เลือกที่ที่ดูแล้วเงียบที่สุดนะครับมาอัดวิดีโอ preview ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในวันนี้กันนะครับก็คือคู่ของ manchesterunited ของเราครับที่จะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับในคืนนี้เวลาสี่ทุ่มครึ่งนะครับฉะนั้นวันนี้เอาแต่เนื้อเนื้อเน้นเน้นกันไปเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องไปลง detail ลงข่าวอะไรมากนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่า ในเรื่องตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะครับที่ชัดๆเลยว่าหายกลับมาได้เนี่ยก็คือองเดรโอนาน่าอาจจะเป็นข่าวไม่ดีสำหรับใครหลายคนนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ผู้รักษาประตูคนใหม่นะครับแต่อย่างว่าแล้วครับงบก็ต้องใช้ไปในส่วนที่คาดว่าจำเป็นที่สุดก่อนไล่จากบนลงล่างนะครับก็คือแนวรุกตอนนี้ก็ไปคุยกองกลางแล้วนะครับเราก็อาจจะต้องไปดูกันที่ผู้รักษาประตูในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ออบอกเลยว่าถ้าไม่นับความ หลุดสมาธินะครับหรือว่าลูกเหวอหรือว่าลูกสร้างคอนเทนต์ของเจ้าตัวเนี่ยก็ต้องบอกว่าการใช้อัลไตบายินดีนะครับหรือว่าทอมฮีตันเนี่ยก็อาจจะดูแล้วไม่ได้แตกต่างหรือเป็น choice ที่ดีกว่ามากนักทั้งนี้นะครับก็ต้องดูแหละครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยรูเบนอโมริมจะเลือกใครลงเฝ้าเสาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในค่ำคืนนี้นะครับอันนี้ก็ไม่แน่จริงๆนะครับแต่ว่าทุกสื่อนะครับก็คาดว่าน่าจะเป็นองเดรโอนาน่ารวมถึงผมด้วยนะครับส่วนรายอื่นก็จะมีลิซานโดรมาติเนสนะครับที่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บนะครับก็ตามคาดตั้งแต่ที่ทำวิดีโอก่อนหน้านี้เลยว่า ออกสตาร์ทแรกของซีซั่นเนี่ยก็ยังไม่น่าจะทันเผลอๆต้องรอเกมสองเกมสามนะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับที่เหลือเนี่ยดูแล้วก็น่าจะมีความเต็มถังกันอยู่นะครับในหลายตำแหน่งโดยเฉพาะแนวรุกที่น่าจะพร้อมประเดิมสนามนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกทุกคนโดยเฉพาะสามแนวรุกใหม่นะครับสาม สี่ สามใช่ไหมหรือว่า สี่ สอง หนึ่งเนี่ยแนวรุกใหม่ทั้งหมดพร้อมประเดิมสนามทั้งหมดแต่จะทั้งหมดหรือเปล่าเดี๋ยวไปว่ากันนะครับไม่ว่าจะเป็นเบนจามินเซสโก้นะครับแล้วก็มาติอุสคุนย่านะครับไบรอันเอมบูโมนะครับนี่คือการเล่นร่วมกันของแนวรุกแพ็คใหม่ทั้งแพ็คเลยนะครับสำหรับสามคนนี้ครับทีนี้ เมื่อดูจากความพร้อมแล้วเนี่ยนะครับถ้าผมคาดเดาเนี่ยผมมองว่าเบนจามินเซสโก้พร้อมที่จะประเดิมสนามนะครับและรูเบนอโมริมเนี่ยผมว่าเขาคงไม่จัดชุดที่เสียเปรียบอาร์เซนอลที่มีวิกเตอร์เยอเคเรสเนี่ยพร้อมประเดิมสนามในเกมแรกแน่คิดดูครับข้างบนมีทั้งเมริโน่มีทั้งโอเดกาดนะครับมีทั้งเยอเคเรสมีทั้งซาก้านะครับโอ้โหอีกหลายตัวเลยนะครับข้างหลังก็มีตัวแกร่งๆนะครับอย่างกาเบรียลอย่างซาลิบานะครับฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า รูเบน อโมริมเนี่ยคงไม่จัดทีมที่ไม่ดีที่สุดนะครับโดยอาจจะมองว่าเซสโก้เนี่ยยังต้องปรับตัวนะครับหรือว่าเอ็มบูโมร่างกายยังอาจจะยังไม่เต็มถังเพราะว่าป่านนี้คงเต็มแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ต้องจัดชุดที่ดีที่สุดโดยไม่มีข้อแม้ลงไปดวลกับอาร์เซนอลเหมือนกันเพราะว่านี่คือเกมแรกและเกมในบ้านด้วยนะครับสิบโปรแกรมสิบนัดแรกของแมนยูต้องบอกว่าโหดจัดมากๆเอาแค่ห้านัดนี่ก็โหดแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยช่วงโค้งแรกยังไงก็ต้องผ่านไปให้ได้แบบมีทรงไม่เช่นนั้นเนี่ยนะครับข้ออ้างที่เราเคย support กันมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วซึ่งรวมถึงผมด้วยมันอาจจะเริ่มอ้างไม่ได้แล้วเพราะว่าทีมมีการลงทุนแล้วทีมมีการเสริมตำแหน่งที่คุณต้องการแล้วแม้ว่ามันอาจจะยังไม่ครบทุกตำแหน่งก็ตามนั่นเองนะครับเอาไปว่ากันเลยนะครับกับการจัดทัพในวันนี้ของ manchesterunited ครับเริ่มจากสื่อท้องถิ่นอย่าง Manchester Evening News เขาจัด line up ยังไงไปดูกันครับผู้รักษาประตูก็ยังคงเป็นอังเดรโอนาน่านะครับคาดตรงกันทุกสำนักนะครับแต่ว่าสิ่งที่ Evening News นะครับเขาเจาะลงไปในแผงหลังเนี่ยก็ทำให้ผมเซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าเลนี่โยโรเนี่ยจะออกสตาร์ทเป็นเซนเตอร์แบ็กทางขวานะครับตรงกลางเป็นมัตไทส์เดอลิกและทางซ้ายเป็นแฮร์รี่แม็กควายครับอันนี้ก็งงๆอยู่เหมือนกันนะแล้วก็คู่กลางนะครับมาเนลอูกาเต้ออกสตาร์ทคู่กับบรูโน่เฟนันส์นะครับซึ่งจะเป็นตำแหน่งประจำของเขาและคาดว่านะครับกัปตันทีม วิงแบ็กขวาอามัดเดียโลวิงแบ็กซ้ายพาทริกดอกูนะครับส่วนสองประสาน double ten นะครับแนวรุกไบรอันเอมบูโมออกสตาร์ททางขวานะครับแล้วก็ทางซ้ายเป็นมาเตอุสคุนยาและตัวบนสุดก็จะเป็นเบนจามินเซสโกลงประเดิมสนามนะครับอันนี้เดี๋ยวเราวิเคราะห์กันไปทีละแท็กติกเลยนะครับถ้าดูจาก line up นี้ของ Manchester Evening News จะต้องบอกว่า ก็ลงตัวทุกตำแหน่งคู่กลางมันต้องเป็นคู่นี้อยู่แล้วนะครับยังไงก็ต้องใช้อูกาเต้ที่สดกว่าคาเซมิโร่วิงแบ็คขวาอามัดฟอร์มดีอยู่แล้วเล่นได้อยู่แล้ว invert ก็ได้เลี้ยงกินตัวก็ได้สบายทางซ้ายดอกูกำลังเข้าฟอร์มในช่วง pre-season จับจังหวะเกมกับเพื่อนได้นะครับแล้วก็เริ่มจับจังหวะการเล่นวิงแบ็กกับทีมได้เหลือแค่ลูกเปิดบอลที่ต้องเนี้ยบกว่านี้ตัวบนเอมบูโมคุนย่าปรับตัวเข้ากับทีมผมว่าเทน้ำร้อนกินได้เลยนะครับสบายๆเช่นเดียวกับเบนจามินเซสโก้ที่ด้วยคลาสบอลของเขาเทคนิคการเล่นเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเอาตัวรอดได้แม้ว่าจะเป็นการประเดิมที่อาจจะไม่สวยอาจจะไม่เปรี้ยงแต่เชื่อว่าเอาตัวรอดได้ไม่แย่นะครับแต่ว่ากองหลังนี่แหละที่ดูแล้วมันแปลกๆนะครับเพราะว่าโยโรสตาร์ททางขวาแน่นอนคุ้นตาอยู่แล้วเจ้าตัวมีความเร็วติดตัวมาด้วยเหมาะจะอยู่เป็นเซนเตอร์ตัวข้างในเวลานี้นะนะครับส่วนมาไทส์เดลิกอยู่ตรงกลางเล่นได้สบายนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเป็นคนที่ค่อนข้างเข้าบอลหนักดุดันนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะไว้ใจได้แหละผมว่าฟอร์มเดลิกผมชอบนะในช่วงหลังรูปร่างสูงใหญ่ความแข็งแกร่งมีแต่ซ้ายนี่แหละครับแฮร์รี่แม็กควายไปเล่นเซนเตอร์แบ็กทางซ้ายผมมองว่ามันโคตรจะแปลกเพราะว่าในฟุตบอลยุคใหม่เนี่ยส่วนใหญ่นะครับเขาจะเอาเซนเตอร์แบ็กที่ยืนซ้ายเนี่ยขอให้ถนัดเท้าซ้ายไว้ก่อนอ่าขอให้ถนัดเท้าซ้ายไว้ก่อนถึงจะยืนตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าการบิวอัพขึ้นเกมเนี่ยมันจะได้ขึ้นได้ทางซ้ายเลยเพราะคุณอยู่ทางซ้ายถูกไหมนะฉะนั้นการเอาแม็กควายซึ่งเอ่อไม่ใช่ ball playing defender ที่แบบ เอ่อเนียบเนียบมากอะไรขนาดนั้น หรือว่าเอาตัวรอดในพื้นที่แคบเก่งเวลาโดน press เนี่ยนะครับมายืนเป็นเซนเตอร์แบ็กทางซ้าย ผมว่าไม่น่าเหมาะ choice ของแม็กควายเนี่ยคือต้องไปแย่งกับตรงกลาง ไม่ว่าจะแข่งกับเดอลิกหรือว่าแข่งกับรายอื่นก็ตามเนี่ยนะครับมันน่าจะเป็นตรงนั้นมากกว่านะครับก็เลยมองว่า line up ของ Evening News เนี่ยผมมองว่ามันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับอ่ะต่อมาครับไปดู line up ของสยามสปอร์ตกันบ้างนะครับสื่อกีฬาใหญ่ในบ้านเราเนี่ยเขาคาดการณ์อย่างไร ผู้รักษาประตูครับองเดรโอนาน่าเหมือนเดิม เซนเตอร์แบ็กครับเลนี่โยโรออกสตาร์ททางขวานะครับตรงกลางนะครับเป็นแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็ลุคชอครับจะลงเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กทางซ้ายถนัดซ้ายครับดูจะลงตัวดี คู่กลางเหมือนกันหมดนะครับวิงแบ็กก็เหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าแนวรุกเขาคาดว่าจะเป็นแบบนี้ครับเพราะมองว่าเบนจามินเซสโกอาจจะยังไม่พร้อมนะครับในการประเดิมเกมแรกไอ้ที่ไม่พร้อมเนี่ยไม่ใช่เรื่องสภาพร่างกายนะแต่ว่าถ้าอโมริมกับทีมสตาฟเนี่ยมองว่าเจ้าตัวยังปรับ ตัวเข้ากับแท็กติกยังลงล็อกไม่พอนะครับในช่วงการเก็บตัวซ้อมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมาตุสคุนย่าอาจจะขยับขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าครับแล้วให้เอมบูโมกับเมสันเมาส์เนี่ยทำหน้าที่ double ten แทนนะครับเพราะว่าเมสันเมาส์เนี่ยโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีเลยนะครับในช่วง pre-season ก็เป็นแนวคิดอีกหนึ่งแนวคิดที่มีเหตุผลนะครับเพราะว่าการเล่นของเมสันเมาส์เนี่ยนะครับรูเบนอโมริมเนี่ยแกชื่นชอบมานานแล้วนะครับแล้วก็มันก็แสดงให้เห็นว่าพอเขาได้รับโอกาสสภาพร่างกายกลับมาเข้าที่พรสวรรค์การจ่ายบอลนะครับการยืนตำแหน่งเมสันเมาส์เนี่ยสามารถเป็นหนึ่งในแคนดิเดตตัวจริงใน double ten ตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะอย่าลืมว่านะครับนี่คือตำแหน่งเก่งของเขาตอนอยู่กับเชลซีนะครับแล้วพอเขาเข้าฟอร์มเนี่ยเขาก็เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่มีพรสวรรค์คนหนึ่งนะฮะและต้องไม่ลืมด้วยว่าค่าตัวตอนซื้อมาเนี่ยก็ไม่น้อยนะก็สูสีกับสองคนที่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับฉะนั้นถ้าจะบอกว่าอีกสองคนเนี่ยซื้อมาใหม่ราคาไม่เบานะครับจะไปใช้เมาส์แล้ว drop สองคนนั้นก็เสียดายก็ต้องนึกย้อนกลับไปด้วยว่าตอนซื้อเมสันเมาส์มาเนี่ยก็ไม่ได้ถูกนะฮะอ่ะนี่ก็เป็นแท็กติกที่ทางสยามสปอร์ตมองนะครับแต่เขาก็มอง choice เผื่อว่าถ้าเซสโก้ไม่พร้อมน่าจะออกมาแบบนี้นะครับแต่ถ้าพร้อมก็ลงเลยนะครับอ่ะทีนี้ ถ้าดูความกลมกล่อมนะครับของตัวบนเนี่ยปัญหาก็คือว่าถ้ามาเตอุสคุนย่าเนี่ยขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้ามันจะออกมา work ไหมแม้ว่าเจ้าตัวน่าจะเคยเล่นมั้งนะครับมันจะโอเคหรือเปล่านะครับก็อาจจะออกแนวเป็น false nine นะครับออกแนวเป็นจะไม่ใช่ไปยืนค้ำหรอกผมเชื่อว่าคุนย่าจะไม่เล่นแบบนั้นนะครับก็จะเป็นลักษณะที่สามารถหมุนนะครับสลับกันได้หมดในสามคนนี้นะครับคุนย่าอาจจะลงต่ำเปิดช่องให้มูโม่เนี่ยนะครับเป็นตัว invert ซัดด้วยซ้ายนะครับเออเข้าไปปั่นป่วนด้านใน half space นะครับรวมไปถึงเมสันเมาส์ด้วยที่อาจจะกลายเป็นตัวชงให้สองคนนี้เล่นเป็นตัวเปิดพื้นที่ให้สองคนนี้เล่นใช้บอลเร็วใช้บอลตักยาวเข้าในอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นแท็กติกที่ถ้าจัดออกมาแบบนี้ก็น่าสนใจไปอีกแบบนั่นเองนะครับอ่ะทีนี้ไปดูเป้ง line up บ้างเออ line up ของเป้งบ้างเนี่ยนะครับออกมาเป็นอย่างไรนะครับถ้าเอาแบบที่ผมชอบเลยนะครับผมชอบจัดกองหลังแบบนี้ฮะ สามแนวรับนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยโอนาน่าเหมือนเดิม ส่วน สาม แนวรับเนี่ยโยโรจะอยู่ทางขวานะครับ ส่วนแฮร์รี่แม็กควายออกสตาร์ทตรงกลางนะครับ แล้วก็ลุคชอนะครับก็จะเป็นเซนเตอร์แบ็กทางซ้าย คู่กลางเหมือนกันครับบรูโน่เฟนันส์กับมานูเอลอูกาเต้นะครับ แล้วก็วิงขวาวิงซ้ายเหมือนเดิมครับ ก็เป็นอามัดเดียโลกับพาทริกดอกกูนะครับ ส่วนสอง double ten เนี่ยผมมองว่าถ้าซื้อมาเล่นแบบนี้ก็ลงไปแบบนี้แหละนะฮะ ก็คือทางซ้ายเนี่ยมาติอุสคุนย่าทางขวาไบรอันเอมบูโมแล้วก็เบนจามินเซสโกลงประเดิมไปเลยนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมเชื่อว่ายังไงเนี่ยมันจะออกมารูปนี้ เพราะว่าถ้าอโมริมตัดสินใจออบอกว่าไม่พร้อมจริงๆ ยังลงล็อกไม่พอจริงๆ แล้ว drop เซสโกไว้ก่อนเนี่ยผมถือว่าเซอร์ไพรส์มากนะครับคือเหมือนยอมเสียเปรียบไปเลยแล้วข้างบนใครจะมายืนฮอยลุนเหรอเซิร์กซีเหรอนะครับเซิร์กซีพร้อมหรือยังอาจจะยังด้วยนะครับหรือว่าจะเอาเป็นคุณย่าไปเล่นแบบที่บอกนะครับก็ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะแหมเอาความเอาความไม่แน่ใจ เอาความไม่แน่ว่าจะลงตัวหรือเปล่าไปสู้เนี่ยมันอาจจะยากเหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่แน่แหละเพราะว่าโค้ชเขาจะไม่จัดทีมในแบบที่เขาไม่ซ้อมมาก่อนนะครับฉะนั้นเนี่ยมันต้องผ่านการฝึกซ้อมมาแล้วนะครับว่าจะเล่นแบบไหนอย่างไรกับ line up ชุดประมาณนั้นนะครับก็ต้องรอดูกันแหละนะฮะแต่ว่าผมมองแบบนี้ครับแนวรับเนี่ย จริงๆผมเลือกยากมากนะครับเอ่อไม่แน่ใจว่าไอเดนเฮฟเวนเจ็บไหมไม่เห็นมีข่าวนะครับจริงๆถ้าถ้าส่วนใหญ่เลือกชอเนี่ยนะครับผมก็เลือกชอตามไว้ก่อนนะครับแต่ว่าเอ่อถ้าถามว่าชอบใครผมชอบไอเดนเฮฟเวนนะชอบการเล่นของน้องที่แบบนิ่งเกินวัยแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีพรสวรรค์นะครับปั้นได้นะครับผมว่าพึ่งพาเป็นแกนหลักได้เลยนะครับส่วน เซนเตอร์แบ็กตรงกลางเนี่ยเลือกยากมากระหว่างเดลิกกับแม็กควายใจจริงเนี่ยชอบเดลิกนะครับชอบมันไทส์เดลิกมากๆแต่ว่าเอ่อด้วยความที่เจอกับเยอเคเรสนะครับถ้าเจอกองหน้าสไตล์แบบดุดันนะครับถึกบังบอลได้นะครับกระแทกกองหลังปลิวเนี่ยนะครับผมขอซื้อความแข็งแกร่งของแฮร์รี่แม็กควายในการเข้าปะทะนะครับแล้วก็การเล่นลูกกลางอากาศของแม็กควายที่ค่อนข้างจะเป็นจุดแข็งของเขาเนี่ยรับมือกับเยอเคเรสมากกว่านะครับรวมถึงลูกตั้งเตะลูก set piece ด้วยแม้ว่าปีที่แล้วตอนเจออาร์เซนอลนะครับแกจะไปทำคอนเทนต์กลางแขนก็ตามแต่เชื่อว่าการรับมือกับเยอเคเรสแล้วก็ลูกกลางอากาศเนี่ยผมว่าแม็กควายอาจจะมีภาษีดีกว่าเดลิกนิดๆนะครับก็เลยเลือกแม็กควายก่อนแล้วก็ทางขวาโยโรก็ตามสเต็ปครับมีความเร็วแล้วก็มีชั้นเชิงอยู่พอสมควรนะครับคู่กลางต้องใช้ความสดแล้วล่ะนะครับยังไงอูกาเต้เนี่ยที่ ขาดความสม่ำเสมอนะครับก็ควรจะได้ออกสตาร์ทคู่กับบรูโน่เฟนันส์ถ้าเทียบกับคาเซมิโร่คอเลียร์ก็ปล่อยให้เวสต์บรอมวิชยืมไปแล้วใช่ไหมฮะคอปปี้เมนูก็อาจจะต้องรอโอกาสที่ข้างสนามแต่นั่นแหละไม่แน่ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่เลือกยากมากๆนะครับว่าเดาใจยากมากๆว่าอโมริมจะจัดแบบไหนนะครับแต่ว่าถ้าซื้อเกมรับนะครับรับมือกับโอเดกาดกับเกมรุกอาร์เซนอลเนี่ยอาจจะเป็นอูกาเต้แล้วก็หวังว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่ขอว่าวันนี้ให้เองเล่นดีก่อนละกันเพราะว่าเกมออกสตาร์ทเกมมีแรงจูงใจสูงก็ขอให้ละเอียดนะครับตามแรงจูงใจที่มันเพิ่มมันพุ่งขึ้นมานะครับดอกูอามัดไม่ต้องพูดอะไรมากมันต้องเป็นคู่นี้อยู่แล้วนะครับส่วน คุนย่า เอมบูโม เซสโก้นะครับก็อย่างที่บอกไปว่าควรจะใช้ชุดที่คิดว่าเสียเปรียบน้อยที่สุดนะครับเพราะต้องไม่ลืมนะครับว่าการออกสตาร์ทเกมนี้ศักยภาพแล้วก็ตาม rate ตามอะไรต่างๆเนี่ยแมนยูเป็นรองครับไม่ได้ไม่ได้เป็นต่ออาร์เซนอลอยู่แล้วนะครับอย่าลืมว่าอันดับในลีกปีที่แล้วเนี่ยออกมาแบบไหนอาร์เซนอลเล่นดีนะครับมีประสิทธิภาพแต่ว่าขาดสิ่งที่เป็นแฟนเรียกร้องกันมานานเหลือเกินก็คือกองหน้าตัวเป้าแล้วตอนนี้เขาได้มาแล้วนะครับเยอเคเรสดูจะปรับตัวกับทีมได้แล้วด้วยทำประตูในช่วงอุ่นเครื่องได้แล้วด้วยฉะนั้นเนี่ยดูแล้วยังไงยังไงเนี่ยเกมนี้แมนยูเป็นรองครับสิ่งที่จะทำได้คือเซอร์ไพรส์แล้วก็ลูกทีมของรูเบน อโมริมเนี่ยจูนเข้ากับระบบแล้วมี passion ในการเล่นมีความละเอียดในการเล่นถึงจะมีโอกาสที่จะเอาชนะอาร์เซนอลได้ครับตรงนี้เนี่ยผมว่าเดี๋ยวจะต้องเน้นกันที่นอกจากเกมริมเส้นนะครับวิงแบ็กที่วันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เติมเกมรุกเมามันอย่างเดียวแต่ว่าเอาพวกตัวจัดๆของอาร์เซนอลให้อยู่ด้วยเนี่ยนะครับมาร์ตินโอเดการ์ดคือ key สำคัญที่วันนี้เนี่ย manchesterunited เนี่ยจะต้องไม่ปล่อยนะครับไม่ปล่อยให้โอเดการ์ดเนี่ยสร้างสรรค์เกมได้บ่อยๆนะครับทางกราบจะหลุดบ้างอะไรบ้างเนี่ยมันอาจจะพอเอ่อพอถูไถพอจะบังลูกเปิดลูกอะไรได้เพราะมีแม็กควายตรงกลางแต่ว่าตัวแจกบอลนะครับอย่างโอเดการ์ดอย่างไรซ์เนี่ยยังไงก็ต้องจัดการให้อยู่หมัดโดยเฉพาะโอเดการ์ดนะครับการเล่นกับ กองหน้าอย่างเยอเคเรสเนี่ยนะครับถ้าผมประเมินว่าเขาประเมินสูงไปเลยอะนะครับว่าเขาทำได้แบบตอนอยู่กับลิสบอนเขาเอาตัวรอดกับบอลอังกฤษได้เขาไปได้สบายเนี่ย ผมมองว่าการเล่นกับเยอเคเรสเนี่ยไม่ต่างอะไรกับการเล่นกับเออร์ลิงฮาแลนด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้คุณไม่ต้องหวังในการประกบเขาเอาเขาให้อยู่ เป็น job แรกนะครับ job แรกคือคุณต้องตัดการลำเลียงบอลมาถึงเขาให้ได้ก่อนอ่ากองหน้าสไตล์นี้นะครับที่มีการชงเองกินเองได้บ้างมีความแข็งแกร่งแต่ว่าความเร็วไม่ได้มีมากนักเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นตัวบูทปราถามว่าเร็วไหมเร็วนะนะครับสิ่งที่ทำได้ดีกว่าการรับมือเขาโดยตรงคือการตัดไม่ให้บอลสวยๆหรือว่าบอลพาสสวยๆเนี่ยมาถึงเขานะครับถ้าเขาได้บอลในลักษณะที่มันค่อนข้างจะเล่นยากนะครับต้องลงไปล้วงต้องลงไปเล่นเนี่ยผมว่าอันนี้มันจะเป็นการง่ายกว่ากับการรับมือกองหน้าสไตล์นี้เหมือนกับที่หลายๆทีมทำกับการรับมือเออร์ลิงฮาแลนด์คือการจะหยุดฮาแลนด์นะครับหยุดบอลที่จะมาถึงฮาแลนด์เนี่ยง่ายกว่านะครับผมว่าวันนี้ job ของแมนยูที่รูเบน อโมริมจะวางให้ลูกทีมเล่นนะครับในการรับมือกับศิษย์เก่าของเขาเนี่ยน่าจะเป็นวิธีการนี้นะครับและก็นั่นแหละนะครับคนมีคู่มือการใช้งานแต่ไม่ได้ตัวมาร่วมทีมก็ย่อมรู้ว่าวิธีการใช้งานและจุดแข็งของโยเคเรสที่จะต้องรับมือเนี่ยเป็นอย่างไรนี่จึงเป็นอีกโจทย์ที่ถือว่าเป็นประเด็นที่น่าติดตามแล้วก็ท้าทายนะครับรูเบน อโมริมมากๆว่าการรับมือนะครับของลูกศิษย์ที่อยากจะได้มาแต่สุดท้ายเขาเลือกไปอยู่กับอีกทีมเนี่ยรูเบน อโมริมจะรับมือได้หรือไม่ในเมื่อคุณมีคู่มือการใช้แต่คุณไม่ได้ใช้งานเขาครับก็เป็นทั้งหมดของการรีวิวนะครับเกมพรีเมียร์ลีกในวันนี้เดี๋ยวไปเกาะติดไปด้วยกันแต่วันนี้ฝากด้วยนะครับสำหรับ บี จี Sport Match Day Live นะครับก็วันนี้เกาะติดตั้งแต่ทุกลีกเลยนะครับในอาเซียนนะครับพูดคุยกันแบบสนุกสนานเลยนะครับวันนี้อยู่กันตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบ สิบห้านาทีทางช่อง YouTube บี จี Sports นะครับจนไปถึง สามทุ่มสี่สิบห้า ไทยลีกคู่สุดท้ายจบเลยนะครับถึงจะเลิกเรียกว่าคุยกันยาวๆมาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ผมอยากเห็นแฟนๆของผมทีนี้เนี่ยเข้าไปคอมเมนต์กันในช่อง บี จี Sport นะครับชมฟรีนะแต่ถ้าอยากชมคอนเทนต์คุ้มๆเดือนละห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับคอนเทนต์เอเชียนี่เพียบนะครับแล้วก็ยังมีฟุตบอลอื่นๆที่ บี จี Sport พยายามที่จะจัดซื้อนะครับจัดหามาให้แฟนๆได้รับชมกันด้วยนะครับก็ฝากทิ้งท้ายเอาไว้ในคลิปนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านฝากกัน Subscribe เพิ่มเติมด้วยสวัสดีครับ